สวัสดีครับพี่น้องป้องปายตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ประเทศเยอรมันนะครับ เมืองฮานมานนะครับฮานมานมานฮามมานฮามมาสิบอกว่าพี่โอ้ยบ่ปินมานเฮมบ่
ชื่อเมืองเหรอคะหรือว่า
สรุปมานเฮมหรือมานฮามมัน
มัน
มานเฮมเจ
มันฮัม มันฮัม มันฮัม
อ่าเอาอะไรครับมานฮาม
มันฮัม แล้วไม่
บ้านเฮาเอิญ
เราอ่ะ เราอ่ะจะบินลงแฟรงก์เฟิร์ตก่อน
อ่า
แล้วก็เขาจะมารับจากแฟรงก์เฟิร์ตไปมันไฮ
อ่ามานฮาม มานแฮม พี่น้องสิไปแมนแฮมตอนนะครับ ผมประเทศเยอรมนีงานไทย festival นะครับ งานงานของคนไทยนะครับ ที่ประเทศเยอรมนีนะครับพี่น้อง มานแฮมแมนแฮม อืมหิมะ พื้นเป็นน้ำแข็งพี่น้อง พื้นเป็นน้ำแข็งนะครับขอบคุณครับผม ได้บอลพี่ยา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชึบ โอเค โอ้ยพี่น้องบรรยากาศ หนาวลายเช้านี้ติดลบ ติดลบสี่ห้าองศาครับพี่น้อง เย็นคัก อากาศแบบว่า หนาว โอ้สิได้ นี่จากฟินแลนด์แล้วคิดว่าฟินแลนด์ได้ปะเนี่ย <laughs> เป็นไงบ้างครับ เมื่อคืนนี้มึงไปไหนมา
เกลากโตกปรกา
ที่ข่าวที่เขียวมึงกลับไปที่เดิมเหรอ
ใช่
โอ้บอกกันนี่
เกระปกติกตปะ
เป็นเก้าเนาะ
บอกอันนี้บอสวน
พับไปหมองเก้าผู้เดียวไหม
บอสวนปะ
กลับไปดิสโก้เฉยไหม
โอ้ยเขาบอกเขาได้ติปไม่เพิ่มกับสองหมื่นอยู่เด้อเขาว่า
บ่
อืม
ไปเอาตีข้างหน้าตีมึงไปเอ็นตีมาขึ้น
ใช่แล้ว บ่เลี้ยว
มึงไปเอ็นไปแจ้งบอสเหรอเมื่อคืนนี้
โตค่ะ
กูสินะเกิดยังคืนกูรู้น้ำเด้อ
<laughs>
พอแจ้งบริษัทประกันนี้ไปเอ็นเทียนเองไปรับงานเอ็นพี่น้องไปรอยรับงานเอ็นเขามาสามซอยแล้ว
โอ้ป้าที่จะเรียนเจ้าก็ได้
มึงไปรับมาเอ็นมันบอมาขึ้นนี่
หมอผมไปหาคุณแม่
สวัสดีครับ <laughs>
ดีครับ
ได้ครับ
บ่คือบ่ได้นอนดอกเบิ่งไลอยู่
แมนบอ
<laughs> เฮ็ดงานสอบบ่ได้ไปเบิ่ง
ไม่ได้ไปใช่ไหม
แม่น
โอ้มีแต่คนทำงานเนาะวันศุกร์
อืม
มีแต่คนทำงานพระแม่ปะ
ถ่ายถ่ายเลยปะคะ
ที่ไปไปเครื่องมาครับ
บ่จ้านี่เข้าไปนี่
อ๋อมาไทยไทยสนามมาบอชั่นมู
ได้ยินเสียงก็เลย
ถ่ายเลยบ่จ้าแต่เด้โคดูสิ
ที่ไทยให้อ่ะเดี๋ยวไปจะไทยให้
ถ่ายรูปบางบ่ได้เอาโทรศัพท์มา
เอามาอยู่เดี๋ยวเขางานมา
เข้างานมาครับไม่สิไปเคย
จ้าแม่น
อ๋อ
งาน
เข้างาน กล่องว่าอยู่ไปเด็กกับสองโมงขึ้นไปรอยเอ็นเทียนลูกค้า
ปากไปท่าบ่รู้สิได้พอกันเนาะ
ได้อยู่สวยขึ้นกันวลา <laughs> ขอบคุณนะครับเจอกัน
ขอบคุณค่ะ
บ่ได้เขียนอย่างเด้
เดี๋ยว
ปีหน้า
เขียนว่าบ่ส่วน
ปีหน้ามาบ่มาเต็มที่ไปเด้อ
โอเคปีหน้ามาเตรียมวงเอาแดนเซอร์มานั่งเอาน้องๆมานั่ง
เออ โอเคค่ะ
ครับผม
โชคดีจ้าบ๊ายบาย
ครับ อะไรก่อน
หมู่บอดบ่น่ะ
มาสิพยานเนาะคล้ายๆมึงไปตอบกูมั้งไปรับงานอินในในสองมือสามมือไม่ได้
มันคือกันเด้ บ่ไปที่ตัวเดียน
เอ็นใจชั่วโมง
นี่คือบ่ส่วน
ใช่ไปใจชั่วโมงไปไกลหมองเกาอพอลโลนั่นบ่
เอามาโล
นายหนังมึงไปรับงานเอ็นเห็นบ้างไหนบ้าง
มันยังไม่ปิดหรอ
เขาปิดดึกปิดที่ห้าคุณ
เขาปิดตีห้า
ก็ปิดหาทุ่มให้
เห็นบ่พี่น้องมันเฉลยแล้วมันยอมรับแล้วกล้อง
โอ้เขาจะบอก
ไปลอยรับงานเอ็น
เขาเรียกว่าไง
เนี่ยศิลปินผมไปหลอดไปแอบรับงานเอ็นเมื่อคืนนี้
เอาจริงดิ
ไม่บอกบอสเลย
ออกไปออกเมื่อคืนออกไปเหรอ
ต้องกดอะไรไหมคะ
กดมา
กดกดสองกดสองกดแล้วจ้ะจริงอ่ะ มาถึงฟินแลนด์แล้วเหรอ
ไป ยังมันไปไปดื่มเฉยๆกับคุณแม่
กับใคร คุณแม่ไหน
คุณแม่นี้เนี่ย
คุณแม่นี้แหละ
คุณแม่
แม่นี้คุณแม่ไหน
เห็นไหม
คุณแม่นี้
แม่นี้มีบุญคุณ
ป๊า
แม่นี้มีบุญนั่น
ด
มันเก่งบอก
ไปสามซัว
เอ้ยมาถึงฟินแลนด์แล้วตัวนี้
ยังมาเที่ยวเฉย
เก่งคักพี่น้องมันก็ไปเอ๊ะก็บบอกเฮา
เนอะแอบ
แอบไป
เอ้ยไม่
ห้า
บ่
ชวน
เข้าไปคาไปแกงมึงสิ
ได้แอบ บ่ได้แอบไป
สิแง่แก่ตี ไม่ได้ไปอะไรแต่
อยู่หน้าโรงแรมนึงแหม
ไม่ได้ไปแต่กูมาจากคนอื่น
กลับมากี่โมงล่ะ
ก็จะมอง
ประมาณตีสาม
โอ้ยเนาะ
สามกว่า
บ่เดี๋ยวมาเคลียร์บ่ได้บ่ได้บ่ได้เคลียร์อย่างเดียวบ่ส่วนกู
อีดี ผมว่าได้กินเหล้า ช็อตเดียวค่ำเดียวหนึ่ง
เพราะว่าเลงสยังเลงใส่มัน
บอกล้ากินยาเสียสติ
ดีเจ โอเคนะครับพี่น้องทุกคนเนี่ยเช็คอินก่อนนะครับผม